การมีเพศสัมพันธ์แต่ปล่อยภายนอกค่ะ สามารถตั้งท้องได้ไหมคะ
น้องว่าต่อยน้องว่าท้องไหม
หนูว่าไม่ท้องค่ะ
แน่ใจนะ โอเคครับขอบคุณครับ
ไม่แน่ใจ
คืออย่างนี้ครับพวกเราก็มักจะนึกว่าถ้าเกิดเรามีกิจกรรมเรื่องนั้นกัน แล้วฝ่ายชายเนี่ยหลั่งภายนอกสเปิร์มไม่น่าจะเข้าไปภายในจริงไหมครับ แต่เราทราบไหมครับว่าระหว่างที่มีกิจกรรมนั้นเนี่ยมันมีน้ำหล่อลื่นออกมาจากผู้ชาย น้ำหล่อลื่นนั้นบางครั้งก็มีตัวสเปิร์มหลุดออกมาด้วยนะครับเมื่อสเปิร์มหลุดออกมา ส่วนใหญ่แล้วสเปิร์มที่หลุดออกมาจะเป็นสเปิร์มแข็งแรงหรือสเปิร์มไม่แข็งแรง แข็งแรงสิเพราะว่ายมาก่อนเวลาถูกไหมครับเป็นพวกความเร็วจัดให้สเปิร์มที่แข็งแรงกับท้องมีไหมครับ มีแน่นอนครับแต่น้องๆจำไว้ที่อันตรายมากกว่านั้นก็คือ การหลั่งภายนอกไม่ได้ป้องกันการติดโรคติดต่อทางอะไรครับ เพศสัมพันธ์ครับเพราะฉะนั้นในวัยรุ่นที่เรียนจบแล้วนะ เกิดอยากจะมีกิจกรรมเรื่องนั้นก่อนแต่งเนี่ย สิ่งที่จำเป็นมากที่สุดก็คืออะไรครับ ต้องมีเพศสัมพันธ์ซึ่งปลอดภัยใช่ไหมครับ เรียนกันหรือยังครับเพศสัมพันธ์ที่ปลอดภัยถ้ายังไม่ได้เรียนไปเรียนให้เรียบร้อยนะครับว่าถ้าจะมีความสัมพันธ์นั้นสิ่งที่ต้องรับผิดชอบอันดับแรกเลย รับผิดชอบต่อร่างกายเราจริงไหมไม่ให้ร่างกายเราติดโรคจากใครครับเพราะฉะนั้นร่างกายเราเป็นที่รักของพ่อคุณแม่ไหมครับเป็นนะครับรักษาให้ดีนะครับอย่าไปปล่อยให้ใครหลั่งภายนอกนะครับอาจจะติดเอกบานะครับ